สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาพบกับมาสเตอร์อีกครั้ง เรายังอยู่กันในหน่วยที่ สี่ เรื่องสิ่งแวดล้อมทางกายภาพกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ วันนี้เรามาขึ้นในหัวข้อของอุตสาหกรรมการผลิต ในเรื่องนี้มีความสำคัญอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ ในส่วนของอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือแปรรูปวัตถุดิบในรูปแบบต่างๆ โดยอาศัยเครื่องจักรและวิธีการที่ทันสมัย อุตสาหกรรมนั้นมีหลากหลายประเภท และมีที่ตั้งกระจายอยู่ทั่วโลก ในการเลือกที่ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมต้องอาศัยปัจจัยสำคัญดังนี้ หนึ่ง ที่ดิน สอง วัตถุดิบ สาม แรงงาน สี่ การขนส่ง ห้า ตลาด เราไปดูกันครับว่า ห้า ปัจจัยนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับ มาสเตอร์จะยกตัวอย่างในการเลือกที่ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตน้ำมัน สิ่งที่หนึ่ง ที่ดิน ที่ดินเป็นสถานที่ตั้งในการประกอบธุรกิจอุตสาหกรรม โดยต้องคำนึงถึงขนาดและราคาของพื้นที่ ในกรณีของอุตสาหกรรมผลิตน้ำมัน ต้องอาศัยพื้นที่ขนาดใหญ่ และต้องอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นตัวก่อมลภาวะ สอง วัตถุดิบ การเลือกที่ตั้งอุตสาหกรรมต้องคำนึงถึงระยะห่างจากแหล่งวัตถุดิบ เพื่อประหยัดค่าขนส่ง ในกรณีของอุตสาหกรรมน้ำมัน ต้องอยู่ไกลไม่ห่างจากแท่นขุดเจาะน้ำมันมากจนเกินไปเช่นกัน สาม แรงงาน ต้องคำนึงถึงจำนวน คุณภาพ และค่าจ้างของแรงงาน ในกรณีของอุตสาหกรรมน้ำมัน ต้องจ้างแรงงานที่มีความรู้และมีความสามารถเฉพาะด้าน เช่น วิศวกรน้ำมันที่ประจำอยู่โรงกลั่นน้ำมันและแท่นขุดเจาะน้ำมัน สี่ การขนส่ง ต้องคำนึงถึงความสะดวกในการขนส่ง ระยะทางและปริมาณสินค้าที่สามารถขนส่งได้ในแต่ละรอบ ในกรณีของอุตสาหกรรมน้ำมัน ต้องอาศัยการขนส่งทั้งทางน้ำและทางบก ใช้ต้นทุนที่สูง การวางแผนการขนส่งจึงมีความสำคัญ ห้า ตลาด จะกล่าวถึงผู้บริโภคสินค้าและประชาชนทั่วไป ดังนั้น อุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ใกล้ตลาด จะสามารถลดค่าใช้จ่ายและเข้าถึงคนจำนวนมากได้ ในกรณีอุตสาหกรรมน้ำมัน คือปั๊มน้ำมัน ซึ่งต้องอยู่ใกล้ในบริเวณที่มีผู้ใช้บริการเป็นจำนวนมาก ทั้ง ห้า ปัจจัยนี้เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างอุตสาหกรรมการผลิต เราไปดูกันครับว่าอุตสาหกรรมที่สำคัญของโลกมีอะไรกันบ้าง อุตสาหกรรมที่สำคัญของโลก หนึ่ง อุตสาหกรรมเหล็กและเหล็กกล้า เป็นวัตถุดิบที่สำคัญของอุตสาหกรรมหลายประเภทในปัจจุบัน แหล่งผลิตเหล็กและเหล็กกล้าที่สำคัญของโลกได้แก่ หนึ่ง จีน สอง ญี่ปุ่น สาม อินเดีย สี่ สหรัฐอเมริกา ห้า รัสเซีย อุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ เครื่องบิน และเรือ เป็นอุตสาหกรรมที่ต้องอาศัยวัตถุดิบจากเหล็กกล้าเป็นจำนวนมาก และมีลักษณะต่างกันออกไป มาดูกันครับว่ามีประเทศใดบ้างที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์ เครื่องบิน และเรือ ประเทศที่เป็นฐานการผลิตรถยนต์ เครื่องบิน ได้แก่ เยอรมนี สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และญี่ปุ่น ส่วนฐานการผลิตเรือนั้นอยู่ที่จีน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่นครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เป็นอุตสาหกรรมที่มีการเชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อันได้แก่ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ หลากหลายประเทศจะมีการพัฒนาอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นอันดับต้น ๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง จีน สอง สหรัฐอเมริกา สาม ญี่ปุ่น สี่ เยอรมนี อุตสาหกรรมปิโตรเคมี ปิโตรเลียม ได้แก่ แก๊ส น้ำมัน ที่เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิต ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีอันได้แก่ ใยสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ และสารเคลือบผิว ประเทศหลักๆที่เป็นฐานในการผลิตจัดอันดับได้ดังนี้ ประเทศที่มีอัตราการผลิตน้ำมันต่อวันมากที่สุด หนึ่ง สหรัฐอเมริกา สอง ซาอุดิอาระเบีย สาม รัสเซีย สี่ แคนาดา ห้า จีน ในส่วนของอุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร เป็นการนำผลผลิตทางการเกษตร ได้แก่ ผัก ผลไม้ ธัญพืช รวมถึงเนื้อสัตว์ต่างๆ มาผ่านกระบวนการแปรรูปเพื่อให้ง่ายต่อการบริโภค และเป็นการยืดอายุการเก็บรักษาได้นานขึ้น ในแต่ละทวีปมีสัดส่วนของแต่ละประเภทอาหารที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับทรัพยากรในทวีปนั้นๆ ไปดูกันครับว่ามีทวีปใดบ้าง ทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป ทวีปแอฟริกา ทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนีย อุตสาหกรรมในประเทศไทย ประเทศไทยมีการพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากอุตสาหกรรมเบาเพื่อทดแทนการนำเข้า ต่อมาได้พัฒนาอุตสาหกรรมหนักที่เน้นการผลิตเพื่อการส่งออก มาดูกันครับว่าอุตสาหกรรมส่งออกสำคัญของไทยมีอะไรบ้าง หนึ่ง รถยนต์และอุปกรณ์รถยนต์ สอง คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สาม อัญมณี เครื่องประดับ สี่ ผลิตภัณฑ์ยาง ห้า เม็ดพลาสติก หก น้ำมันสำเร็จรูป เจ็ด เคมีภัณฑ์ แปด แผงวงจรไฟฟ้า เก้า เครื่องจักร สิบ เหล็กกล้า เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนกับเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตทั้งของโลกและของไทย นักเรียนก็ได้เห็นความแตกต่างกันนะครับ มาสเตอร์หวังว่านักเรียนจะเข้าใจกับอุตสาหกรรมการผลิตนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ